ค่ะ เดี๋ยวกลับมาพบกันช่วงหน้านะคะ กับช่วงสะใภ้อนาคตสักครู่ค่ะ
เลี้ยงลูกมายังไงไม่รู้ ลูกหล่อหล่อห่วงไหมคะ
ห่วงนะบอกตรงห่วงห่วงลูกชายนะ ลึกๆแล้วไม่อยากให้มีแฟนนะ
ทำไมอ่ะ
Baby Love Play Pants Premium ยิ่งใช้ยิ่ง love คุณภาพพรีเมียม ด้วย Super Active Gel ซึมซับสูงถึง สิบ ชั่วโมง นุ่มเวอร์ ราคาน่า love Baby Love Play Pants Premium ต้องลอง
ใช้เทพไทยแล้วรู้สึกยังไงครับ
แทบไม่น่าเชื่อเลยค่ะ ใช้แค่นิดเดียว นิดเดียวจริง ๆ ปากสะอาดมาก กลิ่นหอมมาก่อนเลยค่ะ เย็นสบายปาก
สมุนไพรสูตรเข้มข้นใช้นิดเดียว ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียว ปากสะอาด
แหม่มชอบนะคะ เทพไทย
เบนโตรสซอสพริกขั่วหมึกย่างหอมกลิ่นพริกขั่วสุดเข้มอืมร้อนแรงจริงเบนโตอร่อยเด็ดเผ็ดจากทะเล
Rejoice สีเขียวใหม่ สูตรปรับปรุงใหม่ ถึงไม่ได้สระผมก็หมดห่วงกับเรื่องดราม่า ผมก็ยังนุ่มสลวย พร้อมกลิ่นหอม ติดผมยาวนาน Rejoice สูตรปรับปรุงใหม่
ทุกคำสัญญามีความหมายเสมอ รักษาทุกคำสัญญา Ford Everest ซื้อวันนี้รับประกันเครื่องยนต์และระบบส่งกำลังนาน สิบ ปี ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ฝุ่น ควัน มลพิษ และเชื้อโรค ทำร้ายผิวหนักกว่าที่คิด เคล็ดลับป้องกันผิว มูสโฟมโสมป่า Let Me In Beauty คุณค่าจากเซลล์โสมป่าเกาหลี ทำความสะอาดล้ำลึก ขจัดฝุ่นควันได้อย่างหมดจด ไร้สิ่งตกค้าง ช่วยฟื้นบำรุงผิวให้นุ่ม ยิ่งล้างยิ่งบำรุง มูสโฟมโสมป่า Let Me In Beauty โทร ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า หก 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 และร้านค้าชั้นนำใกล้บ้านคุณ
Mommy Kiss Oh Mommy Kiss
ก้นเนียนนุ่มน่าสัมผัสแบบนี้อดใจไม่ไหวต้องจุ๊บ
Good Mommy Kiss
ผมเริ่มทุกๆวันของผมด้วย Colgate Total ที่ช่วยปกป้องช่องปากจากแบคทีเรียยาวนาน สิบสอง ชั่วโมง เมื่ออยู่ตรงนี้ผมไม่ต้องกังวลกับปัญหาสุขภาพช่องปาก Colgate Total
พบกับความสนุกทุกวันอาทิตย์กับตอนใหม่ทุกสัปดาห์ตลอดเดือนกันยายน สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีร่วมลุ้นไปกับคำถามสุดกวนเวทีทอง สิบเจ็ดนาฬิการ่วมทึ่งไปกับความสามารถของเหล่าอัจฉริยะเกินร้อยใน Super Hundred สิบแปดนาฬิการ่วมค้นหาสุดยอดเพชรเม็ดงามในเพชรตัดเพชรซีซั่นสอง ยี่สิบนาฬิกาห้านาทีรายการที่คุณจะได้พบกับการประชันแข่งขันร้องเพลงลูกทุ่งสุดเข้มข้นจากตลกชื่อดังแถวหน้าของเมืองไทยในโจ๊กตัดโจ๊ก อยู่บ้านด้วยกันสุขสนุกทุกวันที่ช่อง WORKPOINT
สัปดาห์นี้กับการค้นหาแชมป์กลุ่มสีสุดท้ายของเพชรสีแดงที่ดุเดือดคูณสองของสองศิลปินสาวยอดฝีมือที่จะทำให้เวทีนี้ต้องสั่นสะเทือน
คุณหมอคะ หนูนอนไม่ค่อยจะหลับ ข้าวร้อนจากหม้อ ตักรอจนเย็น โอ้ใจเอ๋ยทำไมหัวใจไม่หลับจำเป็นดันจะรักเธออยู่คงไว้ได้แค่กลิ่นที่ไม่เคยเลือนลา
และพบกับการประกาศผลศิลปินคนที่ แปด ที่จะมีสิทธิ์ได้ผ่านเข้าสู่รอบ final เป็นคนสุดท้าย
รองแชมป์ที่มีคะแนนสูงสุด มีสองคนครับ
ก็ต้องเอาคะแนนจากเพลงรวมมาตัดสินกัน
เพชรตัดเพชรซีซั่นสองวันอาทิตย์นี้หกโมงเย็นรู้กัน
บะหมี่สไตล์เกาหลีที่กินอยู่เป็นไงอะ
ตั้งนี่ซัมยังบูดักรส hot chicken
ไม่ใช่ผงแต่เป็นซอสจากเกาหลีแท้ๆกินแล้วโดนกับเส้นเหนียวนุ่มหอมฟิน
โอเคป่ะ
ยอมแพ้อร่อยระดับสวรรค์ชั้นเผ็ดซัมยังบูดัก
คนเนี้ย ต่อรองเก่งได้เวลากินแล้วจ้า
ขอดูการ์ตูนอีกแป๊บค่ะ ขอจบวันนี้ก่อนนะ ขอสองนาทีนะคะ
โอวัลตินสมาร์ทสิครับแม่ อร่อยถูกใจลูกพร้อมประโยชน์จากสี่สารอาหาร
อร่อย ลูกชอบ แม่ก็ว่าใช่
ฟอร์ดเอเวอเรสต์รักษาทุกคำสัญญา